เจาะเลือดครับพี่น้อง เจาะเลือดตรวจนิฟครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้เนาะ นะคะ เป็นเช้าของวันที่เท่าไหร่วะ วันที่ 5 วันที่ 6 เดือนกันยายนนะคะ วันนี้เราก็มาทำภารกิจที่สายบุญเนี่ยแหละพี่น้องคะ วันนี้มาทำภารกิจนะคะ รับร่างยายน้องนุชซี่นะคะ หรือว่าน้องช้างน้อยของเฮาเนาะ ที่ตูตาเอิ้นนะคะ รับร่างของคุณยายน้องนุชซี่กลับบ้านนะคะ คุณยายเสียแล้วเนาะ ตอนแรกก็ได้รับแจ้งว่าให้มาเอาเครื่องซอยหายใจ เอาหยังมารีเฟอร์กลับไปถอดท่อถอดหยังอยู่บ้านนะคะ แต่ว่าคุณยายก็บ่ไหว คุณยายก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลยโสธรนะคะ ตอนนี้เรากำลังนำร่างคุณยายกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาที่บ้านเกิดภูมิลำเนานะ บ้านมันปา ตำบลกุดแห่ อำเภอเลิงนกทาใช่ไหมเธอ อำเภอเลิงนกทานะคะ จังหวัดยโสธรเนาะ นะคะ คุณยายก็อยู่ คันเทพธิดาอยู่ด้านหลังนะคะ ของแคทมี่กับคุณพ่อก็ขับเปิดทางนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แคทมี่นั่งในรถนำบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นนั่นฉีดยานะคะ ฟอร์มาลิน อัดแล้ว เสียแล้ว เพิ่นฉีดยา เดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อน้องนะคะ ขี่รถมาเปิดทางนะคะ ก็ลำเลียงสองคัน น้องลูซี่ก็ทำเอกสารอยู่ที่อำเภอก่อนนะคะ ต้องแจ้งตายแจ้งหยังก่อนเนาะ เฮ็ดงานเอกสารก่อน แคทมี่ก็นำร่างคุณยายกลับมาก่อนนะคะ ยกปมมัดแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ส่งศพคุณย่าน้องนุชซีแล้วนะคะกามาอยู่นาริตะคาเฟ่ อยู่กับพี่ใหม่กับแนทนะคะ ขายยังก่อเจ้า คุณเจียงบอก
ครับผม
คุณเชียงนะคะน้ำพริกนะคะ
เชียงน้ำพริก เดี๋ยวสักหน่อยสิมีข้าวตัง
ข้าวตัง
ขายดี เดี๋ยวโอไปจากกัน3รถ10 ล้อก่อนไปเอามาขาย
นะคะขายกุนเชียงขายน้ำพริกไม่แต่อาหารแปรรูปมันยังอยู่เลยโดนในสมุนนี่เขาบอกกินอาหารนั่นสดมันบูดไว้พี่น้องค่ะ
ขนส่งก็ยาก
คนส่งก็ยากแม่นบ่
ต้องบอกว่าเร็วๆนี้ต้องพบกับสินค้าแบรนด์ใหม่ของนาริตะ
เหรอ
เป็นนาริตะฟู้ดนะคะ
นาริตะฟู้ดนะคะ
เดี๋ยวเปิดตัวเร็วๆนี้ล่ะ
เอ้ย นะคะก็อยู่กับบรรยากาศอยู่นี่แหละพี่น้องเหมือนเขาเปิดคาเฟ่เขาบ่ได้มาเพราะว่าข่อยคงก็กลับไปเนาะ เขาเปิดวันที่3ข่อยนอนขึ้นวันที่2นึงกลับไปกลับมามันกับเมียนะก็เลยบ่ได้มา วันนี้ก็มาทำธุระก็เลยแวะมาบ้างแต่บ่เจอใครสักคนเลยอีลุยก็บ่อยู่แพรวพราวผู้ใหญ่บ้านก็ไม่อยู่นะคะอยู่น้องโกกีเป็นสาวแคชเชียร์
สวัสดีค่ะ
สาวเก็บเงิน
เสิร์ฟแล้วค่ะ
คุณพ่อก็กำลังตอบแชทลูกค้าอยู่นะคะ อยู่ใส่กระตอบแชทได้ อันนี้มาตรวจ
ตรวจดาว
ตรวจหลายอย่างนะคะเราเลือกตรวจแบบนิฟตี้
ตรวจนิ
วันนี้คุณหมอนัดครบ4 เดือนนะคะ
16 วิแม่นบ่
มาตรวจดาวน์ซินโดรมตรวจโครโมโซมแล้วก็เราตรวจเพศ
ตรวจเพศ
แต่ว่าบ่ได้เบิ่งได้ทันทีเพราะว่าน้องยังน้อยอยู่แต่ว่าจะรู้เร็วกว่าปกติก็จะหูประมาณ 6-7 เดือน แต่ว่าเราก็ตรวจก่อนนะคะ ตรวจแบบนี้แพงพี่น้องแพง
เรามาลุ้นกันว่า สิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
จะได้น้องนาคินและน้องดอกบัวโป่ง
ดูก่อน สบายดีเนาะ โอเค ขออนุญาตนะครับ อ๋อ นี่คือ ปากมดลูกนะ ความยาวของเราเนี่ยอยู่ที่ 3.8 เซนก็ถือว่าหนาดีนะ แต่มันมีขอบรกเกาะตรงปากมดลูกพอดี ซึ่งไอ้ขอบรกที่มันเกาะปากมดลูกเนี่ย แน่นอนว่าเวลาคลอดเนี่ยมันคลอดไม่ได้ เพราะมันทะลุรกออกมานะครับ เดี๋ยวเราต้องติดตามดูนะ ถ้าเกิดว่าอายุครรภ์เยอะขึ้นแล้วตัวขอบรกเนี่ย มันไม่เคลื่อนที่ขึ้นไปนะ บางทีมันอาจจะคลอดเองไม่ได้ เนาะอาจจะต้องผ่าคลอด เป็นภาวะรกเกาะต่ำเคยได้ยินอยู่เนาะ อันนี้หัวน้องอยู่ตรงนี้นะ ตัวอยู่ตรงนี้ หัวใจเต้นตรงนี้นะครับ ฟังเสียงหัวใจนิดนึงนะ Fetal heart rate นะครับ อัตราการเต้นนะ หมอวัดได้อยู่ที่ 153 ครั้งต่อนาทีนะ หัวอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวน้องนะ อันนี้เป็นแขน อันนี้คือกระดูกต้นแขนข้างซ้ายเห็นไหม
ค่ะ
Humerus radius ulna นะครับ แล้วก็นิ้วมือ ปึ๊บ อันแน่ ชักนิ้วหลบ อันนี้คือนิ้วนะ ชี้กลางนางก้อยนะ นิ้วโป้งน่าจะอยู่อีกระนาบหนึ่ง น่าจะครบอยู่นะ นี่นิ้วโป้งตรงนี้เห็นไหมนี่นิ้วโป้งธรรมดานี้เขาทำมืออย่างเงี้ย นะครับ นิ้วมือฝั่งซ้ายครบนะ ฝั่งขวา ต้นแขนปลายแขน นิ้วมือตรงนี้ โอ้โห เราจะนับกันยังไง เดี๋ยวนะ เอาไม่ให้ดูนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของนิ้วมือเหรอ เดี๋ยวนะ มือเนี้ยสวยเลยชัดเจน อีกมือนึงไม่ให้ดูแหละนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนท่าก่อนก็ได้ <laughs> อันนี้เนาะ ต้นแขน อันนี้ไปขาแหละ ขาสองข้างนะ อันนี้คือกระดูก femur นะ สองข้างนี้ขาขวาขาซ้าย กระดูกปลายขาก็จะเป็น tibia fibula เห็นไหม ต้นขาปลายขา อันนี้ปลายขานะ เท้าข้างนี้ เห็นไหม กำแบกำแบนะ
เจาะเลือดครับพี่น้อง เจาะเลือดตรวจนิฟครับ ผู้ใดย้านเข็มก็อย่าเบิ่งเด้อ
ว่ากดดันแล้วแบบเนี้ย
ดูดเอาเลือดไปตรวจ ตรวจดาวน์ซินโดรมครับ
แม่กำแบกำแบเลยครับ โอเค ดีมาก กำแบกำแบ
อาจารย์เอมาถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านกันแล้วนะคะ กะมื้อนี้ก็ไปตรวจหลายอันหลายสิ่งพี่น้อง สมุดสีชมพู นัดครั้งต่อไปวันที่ 4 ตุลาคมนะคะ ตอนนี้ก็ได้ 16 วีคแล้ว มื้อนี้เราไปตรวจหยังมาแน่พี่น้องเอ้ย นะคะ วันนี้เราไปตรวจโครโมโซม ตรวจพันธุกรรม ตรวจทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ตรวจนิฟตี้นะคะ ตรวจดาวน์ซินโดรม โรคดาวน์ซินโดรมนี่สามารถ ตอนนี้ไม่ได้เกิดได้เฉพาะคุณแม่ที่มีอายุมากแล้วนะคะ ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเกิดได้ทุกวัยเลยนะคะ ของคุณแม่เนาะ แคทมี่ก็เลย ตอนแรกว่าจะตรวจแบบธรรมดาแบบ standard นะคะ ก็เลยเลือกตรวจเป็นอันที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือ Nifty Test นะคะ ซึ่งเจาะเลือดไปแล้วละมื้อนี้นะคะ ดูแผลของการเจาะเลือดนะคะ กะเดี๋ยวส่งผลเลือดลงแล็บโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ก็จะตรวจหาภาวะของน้องว่าเป็นยังไงบ้าง โครโมโซม ด้านกายภาพนี่คือครบนะคะ เบื้องต้นนี่คือแขนขา กระดูกแขน กระดูกขา ทรวดทรง กระดูกคอนางก็คือครบถ้วนสวยงามสมบูรณ์เนาะ แล้วก็เหลือภายในของนาง เซลล์ของนางว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ ก็รอฟังผลอีกประมาณ 7 วันนะคะ ซึ่งผลเฮาจะส่งเลือดลงกรุงเทพฯนะคะ เพื่อตรวจในห้องแล็บของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ซึ่งนิฟตี้ที่ไทยจะมีตรวจที่รามาเนาะ เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ก็แพงค่ะ หมื่นกว่าบาทนะคะ 13,000 นะคะ จั่งใดกะสู้คือเก่าพี่น้องเพื่อลูกนะคะ หาเงินได้ก็มาลงลูกลงนี่เบิดละพี่น้องเอ้ยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้าคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องเฮ็ดงานหนักมากขึ้น ต้องเก็บเงิน ต้องแบบนั้นมากเลย เพราะว่าเด็ก คือน้องๆ อ่ะ เป็น อันนี้คือเว้าแบบเป็นหลักของความเป็นจริงเนาะพี่น้อง อันนี้คือหลักของความเป็นจริงเลย เด็กยิ่งเล็กยิ่งใช้เงินมากจริงๆ นะคะ ใช้เงินแต่อยู่ในท้องเลยพี่น้อง ทั้งค่าบำรุง ค่ายา ไปหาหมอเดือนละเท่าไหร่เท่าไหร่ ตรวจโน่นตรวจนี่ตรวจนั่นนะคะ เป็นเงินก้อนทั้งนั้น แล้วก็ออกมานี่ ตั้งแต่แบเบาะเลย คือใช้เงิน ค่าผ่าคลอดก็ใช้เงินพี่น้องนะคะ เด็กน้อยยิ่งอายุเล็กยิ่งใช้เงินมาก เสื้อผ้าเด็กน้อยนี่ผู้ใดเคยมีลูกนี่สิฮู้เลย เสื้อผ้าเด็กน้อยนี่แพงกว่าเสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นกะแคทมี่กะบ่ได้คิดหยังหลาย เพราะว่าเกิดมาก็เพิ่งจะมีลูกคนเดียวคนแรกนะคะ ก็จะเฮ็ดให้เขาให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนเพศนั้นยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ ยัง 4 เดือนเองเนาะนะคะ แต่แว่วๆ คือน้อง คือเวลานับมือนางก็สิเอาถกมือหนี เวลาเบิ่งกระดอ กระดอยังไม่ขึ้นมา เพราะว่าน้องเอาขาหนีบบังนะคะ แต่ก็ถ้าตรวจโครโมโซม ถ้าผลโครโมโซมออก ถ้าผลนิฟตี้ออกก็คือจะสามารถฮู้เพศลูกได้เร็วนะคะ ยังไงจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ดูจากหน้าคุณแม่แล้ว ผู้ลางคนก็เดาว่าเป็นผู้หญิง ผู้ลางคนก็เดาว่าเป็นผู้ชายนะคะ กะตามเว้าตามว่าล่ะพี่น้อง ตามวาระเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ฮักคือเก่า ถ้าเป็นผู้ชายจะชื่อน้องนาคิน ถ้าเป็นผู้หญิงก็ชื่อน้องดอกบัว ปทุมวดีนาคีน้อยนะคะ จั่งใดเดี๋ยวคุณแม่ขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนนะคะ วันนี้เหนื่อยมากเลยเนาะ เพราะว่าทำภารกิจหลายอย่างนะคะ ทั้งไปรับยายน้องนุชซี่นำเนาะ ก็นะคะ แสดงความเสียใจกับน้องนุชซี่ด้วยนะคะ ที่สูญเสียคุณยายไปนะคะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง สังขารของคนเฮาบ่แน่บ่นอนนะคะ ความตายเป็นหนทางสายหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเดินผ่านไปทุกคนนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นสัจธรรมค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย